รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ต้องบอกอย่างนี้ค่ะ ตัวเหนียวหมู Drive Thru ที่ทุกคนรู้จักเนี่ยจุดเริ่มต้นนะคะของเขามาจากการที่เราแก้ปัญหา คือคุณจะมาคิดว่าเฮ้ยเหนียวหมูขายดี คุณเอาไปขายต้องขายดี แต่จริงๆ ถ้าคุณยังไม่เรียนรู้ทำเลของคุณยังไม่รู้จัก Product นะคะ ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะขายได้ดีเหมือนแบรนด์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการทำงานทำเงินครับสัปดาห์นี้ครับผมพาคุณผู้ชมครับมาที่ถนนรามอินทราครับอยู่ที่ซอยรามอินทรา21 ครับเข้ามานี่ประมาณสัก300 เมตรครับมาพบกับอีกหนึ่งธุรกิจครับเป็นธุรกิจเรื่องของอาหารครับคือเหนียวหมู Drive Thru คุณผู้ชมครับเขาบอกว่าร้านเนี่ยไม่ธรรมดาแล้วก็มีจุดเด่นที่น่าสนใจคุณผู้ชมครับแต่จะมีจุดเด่นแบบไหนครับที่น่าสนใจครับเดี๋ยวเราไปพบแล้วก็พูดคุยเขาดีกว่าครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับสวัสดีครับนี่แหละคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่กับคุณเดิ้ลครับ เจ้าของเหนียวหมู Drive Thru ครับ เดี๋ยววันนี้จะร่วมพูดคุยว่ามีเทคนิคอะไรครับทำให้เหนียวหมูเนี่ยได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆครับ เดี๋ยววันนี้ครับเรามาพูดคุยกันครับ นะครับก่อนที่เราจะคุยเรื่องข้าวเหนียวหมูเนี่ยเรามาคุยย้อนความหลังก่อนว่าก่อนหน้าที่จะประสบความสำเร็จเรื่องข้าวเหนียวหมูเนี่ยครับทำอะไรมาก่อนครับเนี่ย
ค่ะ จริงๆ ถ้าถามว่าเริ่มต้นเนาะย้อนกลับไปก็สักปี 45 46 ก็เป็นพนักงานบริษัทประจำธรรมดานะคะ
อืมครับ
ก็คือทำในสายงานโปรแกรมเมอร์
อืม
นะคะ เพราะว่าเราจบทางด้าน com sci มา แล้วเราก็ค่อยๆเก็บเกี่ยวในแต่ละสาขาของมัน
อืม ครับ
นะคะ รวมกันแล้วก็จนมาเป็น manager เพราะว่าถ้าเป็น manager เนี่ยคือเราต้องดูในหลาย ๆ ด้าน
ครับผม
บางอันเราต้อง operate เองด้วย เราก็เลยมาถึงตรงจุดนั้น
อืม ครับ
ทีนี้พอจนมาถึงเรื่องของ manager เนี่ยมันมีเหตุนิดนึงเกี่ยวกับ
โอ้
คุณพ่อ
ครับผม
คือคุณพ่อค่ะ คือท่านป่วย คือเป็นแบบเบาหวานไตความดัน หัวใจโต เส้นเลือดตีบเกาต์
ครับ
แล้วตาบางทีก็เป็นต้อคืออันนี้วันนี้หมอไตพรุ่งนี้หมอตานู่นนั่นนี่จนทำให้มันเวลาเราทำงานประจำเนาะหยุดบ่อยๆ
ครับผม อื
ก็คงไม่งาม
ม ใช่ครับ
ค่ะก็จุดเป็นจุดที่ทำให้เราตัดสินใจออกมาจากงานประจำมาเปิดบริษัทคอมพิวเตอร์ทำระบบอะไรของตัวเอง
ครับผม
จุดเริ่มต้นของเหนียวหมูมันมาจากจะมีอาโกเราคนหนึ่งที่เขาเลี้ยงเรามา
ครับผม
ซึ่งเขาเป็น single mom
อืม
เขาไม่มีรายได้ เราอะอยากจะ ทำให้เขามีรายได้ คืออยากให้เขาไม่ต้องมีปัญหาเรื่องเงินนะคะ
ครับผม
อยากให้เขามีอาชีพมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเราน่าจะเอาเทคโนโลยีเนี่ยที่เราใช้อยู่ตอนนี้
ที่เราเรียนรู้มา ครับผม
ณวันนั้นเนี่ยเราทำงานอยู่บริษัทบันเทิงแห่งหนึ่งวงการบันเทิงซึ่งเป็นตลาดที่รุกออนไลน์เจ้าแรกๆ
ครับผม
Twitter Facebook Instagram YouTube เนี่ยเราจะเป็นกลุ่มคนกลุ่มแรกที่เราเข้าไปคลุกคลีกับมัน
โอ้โฮ
เราเลยคิดว่าเราน่าจะใช้ประโยชน์จากมันได้
โอ้โฮแล้ว
เราก็ไปเซตเพจเลยค่ะ10 นาทีทุกอย่างเสร็จครบเรียบร้อย
โอ้โฮแล้วยังไงต่อครับ
แล้วก็เราก็ลองที่จะเริ่มเปิด รับก่อนแต่ตอนนั้นไม่มีสินค้าก็แบบเอ๊ะเราจะเอาสินค้าอะไรมาขายดีเราแค่คิดว่าเรา concept เราอยากมีร้านค้าออนไลน์
อืม
เราไม่อยากเปิดหน้าร้านเราคิดว่า channel เนี้ยมันทำประโยชน์ได้ แต่ไปลงที่ข้าวเหนียวหมูทอดเพราะหนึ่งเป็นคนที่ชอบกินก่อน
อ๋อ
เราเริ่มจากการที่เราชอบก่อนนะคะสองคือเรามีพี่ที่รู้จักกันเนี่ยเขาขายเป็นแบบเหมือนกับ
ครับผม ก็คือขายรถเข็นก็คือขายหมูอยู่แล้วใช่ไหมครับอืม
รถเข็น ธรรมดาเลยใช่ เราทุกอย่างเริ่มจากศูนย์หมดนะคะเดินทอดหมูไม่เป็นนึ่งข้าวเหนียวไม่ได้ทุกอย่างเริ่มจากศูนย์เพราะว่าเราเป็นโปรแกรมเมอร์ทอดอาหารก็ไม่ค่อยได้ทำ
ครับ โอ้
ค่ะแต่เราก็ไปยืนทอดที่ร้านเขาครึ่งวัน
ก็คือนั่นคือการฝึกเลยที่คุณเดิ้ลต้องไปฝึกทอด
ใช่ ใช่ฝึกทอดลองดู
ก็คือตอนนั้นทอดอย่างเดียวแต่ยังไม่รู้ว่าหมูหมักยังไงใช้หมู่ยังไงก็คือไปลองทอดแล้วเป็นไงครับตอนนั้น
ใช ต้อง ตอนนั้นเนี่ยก็ไปลองแบบนี้ค่ะครึ่งวัน2 วัน
ครับผม
แล้วก็เราก็เริ่ม pre-order เลยที่ในเพจเรา
ใครอยากจะเช่า
กำหนดวัน
อืม
กำหนดช่วงเวลากำหนดพื้นที่ไอ้วันนี้วันอังคารเดี๋ยวเราจะวิ่งไปผ่านเส้นนี้นะมาบุญครองพระราม4โน่นนั่นนี่ว่าไป
ครับ อื ม ครับผม ครับผม
ใครที่อยู่ในละแวกนี้สั่งได้แล้วให้โอนเงินมาให้เราก่อน
อ๋อ
นะคะอันนี้คือจุดเริ่มต้นของมัน
ครับผม
พอเราได้มาเนี่ยตอนที่เราได้ออเดอร์มาปุ๊บอะ งานระบบเราก็ต้องทำเราตื่นตี 4ขับรถจากรามอินทราไปอ่อนนุช ทำเลยทอดเสร็จอะไรเสร็จเอาไปส่งคือน้องชายมีน้องชายที่เขายังแบบไม่มีงานทำมีมอเตอร์ไซค์เรา plan ในหัวว่าเดี๋ยวค่าสินค้าเราให้อาโกค่าจัดส่งเราให้น้องชาย
ครับผม ก็ให้ ช่วงแรกคือคุณเดิ้ลคือหมูนี่คือต้องไปรับมา
ใช่ค่ะรับมาแล้วก็เรารับมาเราไม่รับมาแบบเปล่าๆก็คือเราจะมี
อืม
process บางอย่างทำ คือเราปรับปรุงเพิ่มปรับนั่นนั่นนี่เพื่อให้มันเป็นแบบของเราก่อนในเบื้องต้น
อืม ครับผม
ทีนี้เนี่ยพอเราเอามาทำเพื่อให้ได้ออเดอร์ค่ะก็ win-win เนาะก็คือคุณอาได้ค่าสินค้าแล้วก็น้องชายได้ค่าจัดส่งจริงๆค่าจัดส่งไม่ได้น่าเกลียดนะคะตอนนั้นช่วงนั้นเนี่ยส่งไม่กี่ออเดอร์เองค่าจัดส่งตั้ง 400-500ทีนี้เรามาลงหน้าร้านได้ครั้งแรกเนี่ยเมื่อวันที่คือตอนที่ทำออนไลน์เนี่ยช่วงกรกฎาสิงหา
ครับผม ก็น้องได้ค่าส่งครับผม โอ้ ครับของป
แต่พอของปี56
ี 56นะครับ
ใช่ค่ะทีนี้เรามาเริ่มลงเป็นหน้าร้านเนี่ยวันที่2 ธันวาปี56
อ๋อก็คือหลังจากที่เราได้ รู้แล้วว่าเราขายแบบ
ทำออนไลน์
Pre-order เนี่ยมี
ใช่
มีผู้บริโภคแล้วตัดสินใจก็คือคุณเดินลงมาลงทุนเลยใช่ไหมครับ
ไม่ มันมีความบังเอิญบางอย่างเกิดขึ้น
ครับ
คือน้องสาวของเดิ้ลนะคะเขาไปจองตลาด คือพอดีว่าซอย5เขาจะสร้างตลาดใหม่
อืม
ทีนี้เขาไปจอง แต่เขายังไม่รู้เขาจะเอาอะไรไปขาย
ครับผม อืม
มันใกล้วันที่จะเปิดแล้ว
ครับ
เขาก็เลยมาคุยกับเราว่า เอ้ย จะเอาตัวเนี้ยไปเปิดไหม
อืม
พอเราบอกว่า เออ งั้นลองดูก็ได้ก็กลายเป็นว่าเนี่ยแหละค่ะ
ครับผม
จุดเริ่มต้นของมันคือเราเอาเหนียวหมูไปเปิดในทำเลที่น้องเราจอง
อ๋อโอ้โฮ
คือเดินไม่ได้จอง
นี่แหละคุณผู้ชมครับก็คือความเป็นมาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเขาเรียกว่ามีเรื่องราวนิดหนึ่งครับแต่ทุกวันนี้ประสบความสำเร็จครับคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าครับมาคุยกันว่าทำไมต้องเป็นเหนียวหมู Drive Thru ใช่ไหมครับแล้วก็มีข้าวเหนียวแบบไหนบ้างแล้วก็หมูเนี่ยเป็นหมูแบบไหนทำไมถึงอร่อยครับช่วงหน้ามาคุยกันครับ
ใช่
สนับสนุนรายการโดย เครื่องดื่มผสมโสมและถั่งเช่าไอซ์เบิร์ก